ดีครับ วันนี้เราจะกันพี่ฟ้าลี่กันอีกแล้ว
อันนี้จะไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ๋อเราจะไปอ่างเก็บน้ำ
สัตว์ทะเล
ทรายทอง
อ่างเก็บน้ำทรายทองครับอยู่ที่นครนายก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ถ่ายทาง
ดูกันไปดู
แม่ แม่
จ้ะ
สมมติว่านิ้วตายอยู่นะดู
วินดู
ดูดูไม่ดู ทางไปอ่างเก็บน้ำ
เฮ้ยเสียงอะไรเป็นโลโลเนี่ย
เสียงอะไรครับ
เสียงอะไรเนี่ย
เอาแล้วนะ
จะทำ
เอาแล้วนะ จะเห็นแล้วนะ เอายัง เอายัง เห็นยัง เห็นยัง
แล้ว
เห็นยังอะ
แล้ว
ไหนอะ
โอ้โหนี่ไง ไปทางนี้ทางนี้
นี่อะ
นี่ไงนี่ไง
นี่เหรอโอ้โหนี่เปิดกระจกเปิดกระจก
Oh my god.
มาก
สวิตเซอร์แลนด์
อุ้ยสวยอะเบิร์ตจอด จอด จอดตรงนี้ก่อน นี่เลยมุมนี้เลย จอดเลยครับ
เนี่ยปลาอะไรอยู่กลาง
โอ้ยสวยมากโอ้ยสวยมาก
นี่ถ่ายทางนี้
สวยไหมมิน
แม่มาถ่ายกับลูกอะไรเดี๋ยวถ่ายให้
มันคือ
ครับ อุ๊ยสวยจังเลย สวย
แม่ถ่ายปลาหน่อย
มาเลยตาม
วินวิ่งตามกับหมา
หาวิน
หมาไม่ทันเอ้ยขอทันด้วยสิ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน ดูความสวยของอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำเลยนะ ทรายทอง
น้ำสายทอง
อ่างเก็บน้ำทรายทองใช่ไหม
สายทองแล้วก็สาย
สวยไหม
เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์
สวยมากเลยเนาะ
ออสซิว่า
เต่านี่ โอ๊ย ไหมนี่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 
โอ้โหหลอกเสียงมันเลยนี่เนาะ เข้าไปข้างในแล้วครับ
น่ารักแม่เนี่ย
ง่วงเหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
พัดลม
เอากล่องเนี่ย
ใส่ไว้ลูกไว้
อ๋อถ้ารับเรือพายไปทางนี้ นี่
อันนี้หุบอะไรอ่ะ
แล้วทางเนี้ย
หุบผา Fishing Camp แม่ลงไปเนี่ย
ไม่เอาลูก
มาดูดิเรียนดูทางดิ
นี่
ว้าว เดี๋ยวขึ้นไม่ได้อะป๊า ลง โอ้โห ไปไหนกันเนี่ย
เข้าป่าไง จะไปผจญภัย
อืม
ทุกคนต้องกล้าหาญ
วินจะมีซอมบี้หรือเปล่าดู
มี
โอ้
ต้องเลยแบบว่าจับปืนมาแล้วนะ
อุ้ย ออกดีไหม
ออกดีกว่า
<laughs> ไอ้แม่ไอ้แม่กลัวซะแล้วแม่กลัวซะแล้ววิน
กลัว
มันก็ไม่กลัว
ชนต้นไม้ถาวรฟับ
เนี่ยถอยหลังนะ
ต้นไม้สวน
วิไปต่อเลยพอแค่นี้แม่
พอแค่นี้นะ
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
เอาไปอยากไปอีกเรื่อยๆไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอลูก
มันเป็นคนที่กล้าหาญกว่าที่สุดในโลก
เครื่องดับตัวนี้ทำไงอ่ะ
หรอ ก็ไม่รู้ อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ดี
กลับรถก็ไม่รู้จะกลับยังไงอะสิ โอ้โห
ข้างหน้าไงข้างหน้ามีอะไร บ้านคนเหรอ
ยังไงทางออก
เหรอเนี่ยกลับเนี่ย
ยังไงทางออกนั่นน่ะ ยังไงทางออกไง
ไม่ต้องออกทางเดิมเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาทางเดิมดีกว่า
เออดีนะ
นี่ไงบ่อตกปลา
อืมหุบพญาชิคิเออฟิชชิ่งเหรอ
บ้า พ ออย่างนั้นมันไม่กลัวแล้วตอนเนี้ย เกิดเหตุการณ์เลยนะ
อะไรครับ
อ่ะแม่
เกิดเหตุการณ์เสือซอมบี้
โอ้เหรอโอเค วินวินวิน